สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา รายการเพื่อการพยากรณ์อากาศและสิ่งแวดล้อมของคุณ กับผมแซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ วันนี้เป็นวันสำคัญทางสิ่งแวดล้อม ขอเชิญคุณผู้ชมหันมารักและห่วงใยโลกของเราใบนี้กันนะครับ 5 มิถุนายนของทุกปี องค์การสหประชาชาติประกาศให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก ปีนี้รณรงค์ในหัวข้อ Time for Nature Find out what you can do หรือถึงเวลาคืนลมหายใจให้กับธรรมชาติ เพราะสิ่งแวดล้อมจะสมดุลอย่างยั่งยืนได้ต้องคำนึงถึงความหลากหลายของทุกสรรพสิ่ง เมื่อขาดสิ่งใดจึงนำไปสู่ความสูญเสียทางนิเวศ สะท้อนกลับมาเป็นผลกระทบทางลบกับมนุษย์ อย่างปัญหาความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นความแห้งแล้ง ฝนตกหนัก ไฟป่า ภัยความหนาวเย็น ก็ล้วนเป็นผลพวงจากการทำลายธรรมชาติของมนุษย์ทั้งสิ้น ขณะที่เพียงแค่เราปล่อยให้ธรรมชาติฟื้นตัวในช่วง 3-4 เดือนที่เกิดสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 ธรรมชาติก็กลับมาสมบูรณ์อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ดังนั้นจึงชัดเจนแค่ลงมือทำเพื่อโลกด้วย 2 มือของเราก็สามารถโอบอุ้มรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนได้ คุณพร้อมจะร่วมคืนลมหายใจให้กับธรรมชาติในวันสิ่งแวดล้อมโลกหรือยัง ยังมีข้อมูลต่างๆ ให้ติดตามอีกมาก ดูได้ที่ YouTube และ Facebook ที่เห็นอยู่นี้ และนี่คือสถานีรักโลก 360 องศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว